ทำตัวทรงซ้อแต่ใส่เสื้อตลาดนะตัวละ199อันนี้ก็ไม่เอานะ
เอาแล้วมึงใส่ตัวเท่าใดนี่
สามตัวร้อย เออ มดแดงกัดกูบอกปอนมาฆ่าเนี่ย
แย่เด้อ น้องไอ้สันขี่เคียงเลยเนาะรถไฟส้นกันแล้วบัดนี้ โอ้ เป็นสวดไปเอาผ้ามาผีเข้ามัน วิดีโอนี้ ทำขึ้นเพราะอยากทำ ใครอยากกินนำไปหาซื้อกินเอง พาม สวัสดีครับพบกับช่องพี่น้องสายฮาพาพังครับกลับมาครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่เปิดตัวสาวทรงซ้อ
ทำตัวทรงซ้อแต่ใส่เสื้อตลาดนะตัวละ199อันนี้ก็ไม่เอานะ
เอาแล้วมึงใส่ตัวเท่าใดนี่
สามตัวร้อย
ตอนนี้เราจะไปทำอะไรครับ
กินมะม่วงค่ะ
กินมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหมหรือว่ามะม่วงแจ่วเฉยๆโอเคมะม่วงเราอยู่ไหนตอนนี้
มะม่วงน้ำปลาเค็ม อยู่พุ้นค่ะ
โอเคงั้นเราไปกินมะม่วงให้ทุกคนดูเลยครับว่าจะเผ็ดจะแซ่บขนาดไหนนะดูจากทรงผมแล้วก็น่าจะเป็นหางไก่นะ
บักม่วงมึงอยู่ใส่
ตาก็มืดบ่ทั้งต้นบ่อื่นบ่อยากเดี๋ยวปัดแป๊บนึง
ไม่เห็นมีเลย
นั่งตุกซุกอยู่สั่งแต่ผู้อื่นไปปีนเอาทำไมมึง
ก็สิเสียระบบส่งสอบ
โอเคมึงถ่ายเอาเด้อเอาด้วยไหนสี่บ้านนะ
โอเค number one
ทุกคนครับเดี๋ยวพี่สปอนจะปีนมะม่วงแล้วเราจะไปกินให้น้องแฟชั่นฝานกินนะครับระหว่างนี้ก็ อยู่กับน้องแฟชั่นไปนะครับทุกคนแป๊บนึงนั่งไหนวะ
เร็วๆไม่ใช่ได้กิน
จะย้อนคอนใส่หัวมึงดิ
โอ้ยย้อนใส่กูแล้วกูสิเสียโบท็อกกูสิละลาย
ไหนมึงเหมือนโบท็อก
ไม่มีดอกโบท็อกกูไปเก็บถุงพลาสติกมาหลอมออก
จะได้ตัวเนี่ย พวกเราขึ้นมาถึงแล้ว ไม่ใช่เตยไม่ได้
เอาครับ เฮ้ยขามึง
ฟานถามกูได้ฟานงามๆเด้อ
นี่นะคะทุกคนเราจะมาฝานมะม่วงนะคะ อันดับแรกเราต้องเอาอันนี้ออกก่อน โอ๊ย มันกูเตือนบอส โอ้ เราไปถือได้กินมากันเนี่ย นั่น พ่อหา กูจะถือมือคน โอ้ยค่ะทุกคนอย่าฝานตามนะคะน้ำจะบาดมือ เดี๋ยวมือเราจะไม่นุ่มไม่สวย เออ มดแดงกัดกูบอกปอนมาฆ่าเนี่ย
เสียงของมันคือดังตุกเกียร์เลยไหมเอางูกัดงูกัด
ซอยแดงกูกัด
เคยบังไว้TikTok อ่ะ
บ่เคย
เอา
โอ้ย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 
ตากล้อง
น้ำยางเถือกูบักปอน
ยันขา
โอ้ โห มดแดงนี่ไหม นั่งกินก็นั่งกินใต้ต้นบักม่วงปวดโอ้ หมด
เรียบร้อยนะครับจากที่เราปีนไปเราจะมากินอุ้ย เหยียบขี้ไก่โปมากเลย
เยอะ
มา ฝานชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้กิน ไปนั่งรีวิวไปกูสิกินกูสิฟานให้ไปแน่ โปรตีนเต็มเลยตีนมึงนี่นะว่าเป็นโปรตีนยังเนาะ นี่ฟานใส่นี่ นี่ ล้างมือก่อน คืนนี้เราจะกินหมูกระทะนะทุกคนมาเด้อ
เราจะกินหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะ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  นี่ทุกคนมาดูนะคะเราจะกินมะม่วงแบบน้ำปลา หวาน
คำแรกเด้อ
มีปลาสินจานไว้ด้วยอ่ะ จานอันนี้เอาไว้เราเอามาไว้เพื่อตุ่งนะคะทุกคน
เจียวอย่างคืออัน สมใช่ปะ มึงใส่ผงเน่าปะ
เอาใส่ปลาแดกประมาณนี้
จังสิละทุกคนผู้สาวบ้านนอก ที่ลั่นทด ผ่านอุปสรรคมากมายมา จนเบิ่งจากหัวของสิหู ว่าเขาผ่าน <laughs> ผ่านสมรภูมิรบมาจากไสแน่นะครับ คำนี้มอบให้กับ สาวบริสุทธิ์ ผู้ใดอยากกินกับ ขอสูตรได้นะครับถามน้องแฟชั่นทักไปถามเลย
ตบคืนคน
เขาก็ตอบแต่ผู้เดียวละคนสำคัญของเขา
เฮ้ย โมมี่
<laughs> ผู้ใดเป็นคนสำคัญของแฟชั่นนะครับ inbox ผม
เฮ้ยโมมี่
เฮ้ยเดี๋ยวกิ๊กสิได้ยินเนาะไม่ได้ น้องแฟชั่นสีเคียงเลยเนาะรถไฟส้นกันแบบนี้ โว้ ไปสวดไปเอาผ้ามาผีเขามัน
โอ้เสียพ่อเลยวะ
บักตะกองมักเฮ็ดตาหนาคิงผู้อื่นด้วยสู
อีกูเห็นมึงแอบอมมา พี่เสือปอชอบ
เปลี่ยนอะไรเด้อ
โอ้ยพ่อเสือ
เอาเปลี่ยนให้
เนี่ยไว้ป่อนเนาะ
แม่ขังเอียงว่ะ ครับที่แบบเราเป็นพี่น้องที่รักกันมากไม่เคยเถียงกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
บอเปลี่ยนทำไมได้มึงเดียเด้อ
บอได้เลีย
เดียบอกไงเนี่ย
บอ
ครับที่แบบเราเป็นพี่น้องที่รัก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 กันมากไม่เคยเถียง เอาเนี่ย
มัวกูเลย
เอากำบริสุทธิ์ใจเอานี่ถ้ากูยังเปลี่ยนให้มึงเลย เดี๋ยวเร็วจะเห็นลีลา คลิปมันโดนนี่คำสุดท้ายของมือนี่นะครับนี่เขาสิเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวมา หนึ่งสอง กินดีๆไม่จริงเนี่ย เดี๋ยว เอาแบบน้าพ่อหอมปากหอมคอนี่นะคน สำหรับมื้อนี้คลิปพี่น้องแซ่พระพังของเขาก็กินพอสมควรแล้วนะครับมื้อแรกก็สิจองห้องน้ำกูจองห้องแรกนะ
ของสอง
กูห้องสองห้องว่ากูจะขี่ขาไกลกันนั่นสิมึงเข้าที่หลังกูสำหรับมื้อนี้ครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์
กดแซ่
กดซับ
ตะไคร้
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเขานะครับถ้าผู้ใดอยากจ้างงาน
หอมปากหอมคอ
เขาไม่ได้อยากจ้างงานเขาก็ทักมาที่แชทพี่เสื้อปอนนะครับน้องแฟชั่นเป็นพรีเซนเตอร์พอสิพรีเซนเตอร์ยาปรับผ้านุ่มนะครับพรีเซนเตอร์ผงซักผ้าหรือพรีเซนเตอร์ยาปากหมาสิก็มีได้ตลอดเวลานะครับ <laughs> ไปแล้วทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย